สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์โอนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศจีนนะครับ แล้วที่นี่อยู่เมืองรั่วหยางนะครับ มณฑลเหอหนาน วันนี้เราจะพาไปดูสถาปัตยกรรมของจีนนะครับ สมัยโบราณเลย เป็นการเจาะถ้ำเข้าไปแล้วก็เป็นการแกะสลักหน้าผาเป็นรูปพระพุทธรูปนะครับ ก่อนอื่นทางเดินเข้าไปเนี่ยจากประตูข้างหน้าที่เราซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้าไปเรียบร้อย จะเดินเข้าไประยะประมาณสัก 500 เมตร หรือเกือบ 1 กิโลประมาณนี้แหละผมไม่แน่ใจนะครับ ทางเดินเข้ามาก็จะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เดินไปสองข้างทางสะอาดสะอ้านมาก ก็จะมีคนเยอะแยะเลยนะครับ ที่จะเข้ามาที่นี่กัน นอกจากนั้นยังมีริมฝั่งแม่น้ำนะครับ เพราะที่นี่ติดกับแม่น้ำก็จะมีคนที่แบบมาถ่ายรูปนะครับ ที่นี่เป็นวิวบรรยากาศที่สวยงามมาก เห็นไหมครับ สังเกตว่าจะมีการแต่งตัวลักษณะของคนที่นี่ชอบแต่งตัวลักษณะเป็นแบบเหมือนคนจีนนะครับ เป็นสาวๆแบบที่เราเห็นในละครนะเลยเห็นในซีรีส์ที่เป็นหนังจีนโบราณนะครับ แต่งตัวสวยงามมากนะครับ ก็จะมานิยมถ่ายรูปกันริมข้างแม่น้ำตรงนี้ด้วยนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปก่อนหน้านี้นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยเราก็เดินเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเป็นประตูนะครับ ประตูข้างหน้านี่เลยเป็นประตูทางเข้านะครับ ตอนนี้ดูที่ครับทำประตูเข้าอย่างสวยงามมากนี่ฮะชื่อเหตุผลที่เขาตั้งชื่อนะครับ เป็นประตู ที่นี่นะเขาเรียกว่าประตูมังกรนะครับ ก็มาจากคำว่าหลงที่แปลว่ามังกร เมินนี่แปลว่าประตู รวมสองคำนี้ก็เลยเป็นประตูมังกรนะครับ ที่นี่เป็นอารยธรรมนะครับที่เขา แกะสลักหินแรกๆยุคแรก ๆ ของประเทศจีนเลยก็ว่าได้นะครับ ที่นี่พอเดินเข้ามาอีกสักพักหนึ่งแล้วเราจะไปเจอกันนี่โอ้โหเห็นความเย็นสดชื่นมากเลยมีบ่อปลาคาร์ฟด้วยนะเขาก็ทำน้ำไหลน้ำตกไหลลงมานะครับน้ำตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำมาจากภูเขาหรือว่าเป็นน้ำที่เขาสูบขึ้นมานะครับ เพราะเราก็ไม่แน่ใจแต่น้ำใสมาก นี่เลยนะครับ พอเดินเข้ามาสักพักหนึ่งจะเจอจุดแรกเลยที่เราจะขึ้นไป ทีแรกผมมองจุดนี้ผมว่าโอ้โหอลังการมากแล้วนะครับ เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะที่เห็นเป็นช่องเป็นช่องนั้นก็คือช่องสำหรับพระพุทธรูปนะครับ ที่นี่ สมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรกษัตริย์ของ ราชวงศ์เซี่ยวเหวินตี้เนี่ยคือเป็นราชวงศ์เหวยเนี่ยเขาจะชอบพระพุทธรูปมากนะครับศรัทธาพระพุทธศาสนาอย่างมาก เขาก็เลยให้ ชาวบ้านหรือว่าคนที่ทำ ด้านแกะสลักอะไรต่างๆเนี่ยสร้างนะครับพระพุทธรูปขึ้นมาโดยวิธีการนะครับ ผมบอกเลยว่าโอ้โหผมอยากเห็นแล้วจะบอกทุกคนว่าอลังการมาก คือเจาะอุโมงค์เข้าไปแล้วก็สร้างเป็นพระพุทธรูปหน้าตักนี่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากถ้าสมัยนี้นี่คือประมาณ 1,500 ปีที่แล้วนะครับ ก็คือแกะสลักเป็นรูปพระพุทธเจ้าพระพุทธรูป โอ้เขาเรียกว่าอะไรผม แต่ละประเทศอาจจะ ใช้คำว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะเนาะ แต่ละองค์แต่ละอะไรนี่ก็จะมีนิยามศัพท์ของเขา แต่ที่เราเห็นเป็นช่องเป็นช่องทั้งหมดนั่นคือ ช่องที่แกะพระพุทธรูปทั้งหมดเลยนะครับ ยุคนั้นถือว่าเป็นยุคที่เฟื่องฟูด้านศาสนามากราชวงศ์ที่นี่นะครับตอนนั้นสมัยแต่ก่อนนี่ศรัทธาพระพุทธศาสนาก็เลยให้นะครับทุกคนประชากรประชาชนนะครับชาวบ้านอะไรต่างๆมาแกะสลักเป็นอุโมงค์เป็นโพรงเป็นโพรงเข้าไปและทุกโพรงจะต้องมีรูปพระพุทธรูปทั้งหมดเลยนะครับโอ้โหคิดดูว่าสมัยแต่ก่อน 1,500 ปีที่แล้วอะนะครับ 1,500 กว่าปีที่แล้วนี่แบบโอ้โหมันคงอลังการมากๆนะครับคนคงศรัทธามากๆถึงจะสามารถทำแบบนี้ได้ดูดิครับเจาะอุโมงค์นี้หน้าตักสูงมากนะครับสูงเป็น10 เมตรเลยนะครับหน้าตักกว้างเนี่ยประมาณสัก 3-5 เมตรได้เลยนะครับนี่องค์ใหญ่นะครับตรงนี้ที่แรกนี่ครับเรามองดูแล้วก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ข้างๆประดับประดาข้างๆนี่อีกหลายองค์นะครับโดยที่เราก็ไม่ทราบว่าแต่ละองค์ชื่ออะไรนะครับโดยที่ว่าเราเป็นคนไทยเนาะเขาพาเราไปเที่ยวไปแนะนำเราก็อยากจะรู้จักคราวนี้เราก็เดินออกมาที่นี่อีกตรงจุดนี้จุดเดียวเนี่ยก็จะมีโพรงที่ขุดเข้าไปใหญ่ๆที่โพรงใหญ่นะก็มีอยู่ประมาณ3โพรงใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ลักษณะพระพุทธรูปแต่ละโพรงก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็จะแตกต่างกันไปนะครับมีการใช้สัญลักษณ์ของมือนะครับการยกเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยนะครับมือก็จะแตกต่างกันตามสมัยตการที่นิยมนะครับสมัยแต่ก่อนนี่ ดูดิครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่บอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบมันอลังการนะครับทีแรกขึ้นมาจุดนี้ถึงมาถึงจุดนี้นะผมก็คิดว่ายิ่งใหญ่แล้วนะครับแต่นี่ยังไม่ยิ่งใหญ่มากมันยังมี unseen มากกว่านี้นะครับพอมาถึงปุ๊บเรียบร้อยแล้วผมอดไม่ได้แล้วทุกคนจะต้องมีการถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับว่าสักครั้งหนึ่งเราได้มีโอกาสเข้ามาที่นี่นะครับสังเกตดูนะครับรูปปั้นพระพุทธรูปทั้งหลายแหละนะครับจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับบางองค์ก็ยังสมบูรณ์อยู่บางองค์ก็ไม่สมบูรณ์เหตุผลเพราะว่าหลังจาก การเสื่อมศรัทธาของด้านพระพุทธศาสนานะครับก็จะมีแบบคนมาทำลายนะครับมาทุบมาขโมยออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับความเลื่อมใสลดลงก็มีการทุบการทำลายก็เลยเป็นภาพที่แบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับดูดิครับคนเดินมาเยอะแยะมาทั้งวัยรุ่นทั้งสาวๆทั้งชายหนุ่มทั้งคนไทยคนต่างชาติก็จะมาที่นี่กันเยอะนอกจากนั้นยังมีมหกรรมประเภทว่าใส่ชุดแล้วก็มาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะครับเพื่อทำ story เพื่อทำเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะครับที่นี่นะเห็นแล้วก็โอ้โหเราก็รู้สึกว่า ประวัติศาสตร์ที่นี่มันยาวนานมากแล้วก็ทุกคนให้ความเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็มาดูวิธีการว่าสมัยแต่ก่อนนู่นเลยครับเราเห็นไหมครับคนเดินรุ่มๆกันไปนู่นแหละที่ unseen หนักกว่าที่นี่อีกทีแรกเข้ามาตรงนี้ก็คิดว่ายิ่งใหญ่แล้วนะครับพอมองไปตรงนู้นเราก็โอ้โห เราก็ไม่รู้นะที่แรกครับที่แรกใจถอดแล้วจะไม่เดินขึ้นแล้วเห็นคนเดินขึ้นไปเยอะไม่ได้ต้องลองขึ้นไปนะครับก็เลยดุ่มๆปีนขึ้นมาตรงนี้เพราะว่าปวดขามากแล้วนะพอถึงตรงนี้พอขึ้นมาตรงนี้มาถึงตรงนี้จะบอกได้คำเดียวเลยว่ามันว้าวมากๆเลยโอ้โห ตรงนั้นที่ว่าใหญ่แล้วตรงนี้ใหญ่กว่าอีกเยอะเลยนะครับ หน้าตักพระพุทธรูปเนี่ยสูงประมาณสักเกือบ 20 เมตรน่าจะได้นะครับ ความกว้างประมาณ 10 เมตรนะที่องค์อยู่ตรงกลาง และองค์ที่ขอบๆนะก็ไม่ธรรมดานะสูงประมาณเกือบ 20 เมตรทั้งนั้นเลยนะครับ สูงมากๆแล้วก็ติดอยู่หน้าผานะครับ เต็มไปหมดเลยรูปแกะสลักมีทั้งสมบูรณ์และไม่สมบูรณ์เหมือนที่ผมบอกคนจะหลั่งไหลมาถ่ายรูปมาอะไรกันเยอะมาก โอ้โหเราไปมองดูสมัยแต่ก่อนนะครับ คนเรามันต้องศรัทธาได้ขนาดไหนนะครับ ถึงจะสร้างพระพุทธรูปนะบริเวณหน้าผาแม่น้ำได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่องค์เดียวนะผมว่าเป็นพันๆรูปรวมทั้งองค์เล็กด้วยนะที่เป็นช่องเป็นช่องทั้งหมดจะมีพระพุทธรูปทั้งหมดเลยนะครับ คิดว่าสมัยแต่ก่อนโอ้โหความศรัทธาคงอลังการมากๆเลยนะครับ หลังจากเราได้ชมเชยอิ่มอกอิ่มใจแล้วนะครับ เราก็จะเดินกลับแล้วนะครับ คราวนี้พอเดินกลับเข้ามาจะเดินข้ามฝั่งแม่น้ำนะพอมาดูภูเขาอีกฝั่งหนึ่งมองไปบน โอ้โห มันหนักกว่าเดิมอีกนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็จะมาขึ้นรถกลับที่นี่นะครับ ดูดีครับ ผมก็ขออนุญาตมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าที่นี่เราสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มานะครับ ถ้าใครชอบอยากมาเที่ยวสถาปัตย์แบบนี้ก็ลองทดลองมาได้นะครับ ที่ลั่วหลางนะครับ